สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่มีฟอง Channel เลยครับผมก็วันนี้มากับ เน็ตฟรี ทรูมูฟ เลยครับที่น้องๆเนี่ย แนะนำพี่มานะครับว่าพี่ผมมีรหัสเน็ตฟรีนะครับที่ อยากจะให้พี่ลองนะครับคือรหัสตัวนี้นะครับน้องไม่แน่ใจว่าใครจะ ทราบหรือยังนะครับนี่เลยนะฮะดอกจัน510ดอกจัน40สี่เหลี่ยมนะครับอย่าเพิ่งกดนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ขออนุญาตอธิบาย รายละเอียดก่อนว่าคุณสมบัติในการรับมันเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็มันได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะเดี๋ยวพี่จะบอกให้เพราะว่าเป็นเน็ตฟรีที่แบบมีเงื่อนไขนะครับผมก็เดี๋ยวสามารถรับชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับน้องๆอ่ะ ก่อนอื่นนะ พี่จะบอกน้องๆแบบนี้นะครับว่าเดี๋ยวพี่จะทดสอบโปรโมชั่นเน็ตของพี่ให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าพี่มีโปรโมชั่นเน็ตอะไรอยู่นะครับแล้วมันจะสามารถสมัครได้ไหมนะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะ นี่นะครับ แพ็กเกจคุณมีคือ YouTube คงเหลือ 450 เมกะบิตนะครับใช้งานได้จนถึงวันที่ 30 นะครับ นี่คือแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่มีอยู่นะครับน้องๆทีนี้ยอดเงิน ไปดูก่อน ดอกจัน1 2 3สี่เหลี่ยมโทรออกนะฮะเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะครับว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างแล้ว ในส่วนของการใช้งานเนี่ยหรือว่าการรับสิทธิ์เนี่ยนะฮะมันต้องเป็นยังไงจึงจะสามารถรับสิทธิ์ได้นะครับโอเคนะฮะ มาลองดูที่การสมัครก่อนนะครับดอกจัน510ดอกจัน40สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับเดี๋ยวพี่จะลองโทรออกให้ดูนะ ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่นะ กรุณารอ SMS สักครู่นึงนะครับ คือในส่วนของเงื่อนไขนะครับซิมตัวนี้นะครับทุกคนนี่นะ คุณไม่สามารถใช้บริการนี้ได้นะฮะ เพราะอะไรถึงผมถึงใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนๆนะครับก็คือ สำหรับเจ้ารหัสดอกจัน510ดอกจัน40สี่เหลี่ยมนี้นะครับ คือใครที่เปิดซิมมาใหม่ไม่เกิน3เดือนนะครับ เขาจะให้เราเนี่ยสามารถ เขาเรียกว่าเป็นไงเป็นเน็ตฟรีที่น้องจะต้อง ทำตามเงื่อนไขของเขาก่อนนะครับนั่นก็คือ ถ้าเกิดว่าน้องอยากได้เน็ตฟรีที่แบบว่าโทรฟรีด้วยนะครับแถมเล่นเน็ตฟรีด้วยอีก10 GB นะครับ น้องจะต้อง มีการสะสมนะฮะยอดเงินให้ได้150 บาท แถมซิมของน้องเนี่ยจะต้องเป็นซิมที่เปิดใหม่ไม่เกิน3เดือนนะครับใครที่เกิน3เดือนมาแล้วเนี่ยอย่างของพี่เนี่ยเกินมาแล้วเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะรับสิทธิ์ได้นะครับน้องๆใครที่เพิ่งเปิดมาใหม่ๆเลยเหมือนกับว่าเขาเป็นการกระตุ้นยอดเติมนะครับให้น้องเติมให้ครบ150 บาทก่อนนะครับคือเติมครบ150 บาทในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าน้องจะต้องแบบเติมปั๊บแล้วใช้เงิน150 บาทสมัครไม่ใช่นะครับคือ มันต้องการแค่ยอดสะสมนะครับน้องแล้ว ในการ สมัครเนี่ยนะครับ คือน้องเติมปั๊บน้องได้ซิมมาใหม่ปั๊บ น้องกดรหัสนี้นะครับดอกจัน510ดอกจัน40สี่เหลี่ยมนะแล้วก็โทรออกนะครับ พอน้องกดรหัสนี้เข้าไปนะครับ มันจะรอจนกว่าน้องจะเติมเงินให้ได้ครบ150 บาทนะครับ คือมันจะให้เวลาในการสะสมคือ 1 เดือนนะครับน้องๆ แล้ว สมมุติว่าน้องเติม 150 บาทไปเนี่ยวันถัดไปน้องจะสามารถได้รับเน็ตฟรีและก็โทรฟรีตรงนี้ทันทีนะครับ เน้นย้ำนะครับ เฉพาะบางซิมที่สามารถทำได้เท่านั้นนะไม่สามารถใช้งานได้ทุกซิมนะครับ ผมก็อย่างที่น้องเขา ส่งมาให้ผมดูนะครับว่านี่คือรหัสเน็ตฟรีนะครับพี่ก็วิเคราะห์แล้วก็หาข้อมูลมาตอบน้องๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆจะได้สบายใจนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมซิมเราถึงใช้ไม่ได้นะฮะหรือว่า ทำไมน้องถึงใช้ได้ส่วนตัวเราใช้ไม่ได้นะครับ ก็มีเงื่อนไขคร่าวๆดังนี้นะครับ ทุกคนก็ไม่สามารถใช้งานได้ทุกซิมนะครับ พี่ก็ทดสอบให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับมีฟอง Channel นะครับ ผมจะเป็น คลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องมีฟอง Channel ด้วยนะครับผมไปละสวัสดีครับ